สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นกุหลาบขนาด 2.5 เซนอัดลายนะคะ ชุดนี้นะคะเจี๊ยบมาเอาให้ดูค่ะว่ารหัสที่เหลือนะคะทั้งหมดที่พร้อมส่งในตอนนี้ได้เลยนะคะ จะมีสีไหนบ้างแพ็คไหนบ้างนะคะ E11 ค่ะ E11 นะคะเป็นรหัส E นะคะ 2.5 เซนอัดลายค่ะ E11 ค่ะสีขาวนะคะถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบเลือกได้เลยค่ะ E12 นะคะจะเป็นชมพูพีชค่ะสวยมากสีนี้หวานนะคะสีหวานมากเลยนะคะ E12 ค่ะ E13 นะคะเป็นสีม่วงค่ะ นะคะสีม่วงนะคะสวยมากค่ะ E14 ค่ะขอโทษนะคะตะกี้ E13 ไม่อยู่แล้วนะคะ E14 ค่ะนะคะสวยมากๆเลยนะคะ E15 ค่ะ E15 นะคะสีขาวค่ะ E16 นะคะ E16 จะมีอยู่2สีใน1แพ็คแบบนี้ค่ะ E17 นะคะ E17 ค่ะนะคะคละสีแบบนี้ให้นะคะ E18 นะคะ E18 ค่ะ ต่อไปเป็น E19 นะคะ E19 ค่ะ E20 ค่ะ เป็นฟ้านะคะไลท์บลูค่ะกับขาวนะคะอย่างละครึ่งแบบนี้นะคะถ้าชอบเลือกมาได้เลยค่ะ E20 นะคะ ต่อไปค่ะ E21 นะคะชมพูพีชนะคะอีกแพ็คหนึ่งค่ะถ้าชอบเลือกมาได้เลยนะคะ E21 ค่ะ 2.5 เซนอัดลายนะคะ E22 นะคะก็จะเป็นออกฟ้าครามนะคะออกเป็นครามค่ะสีฟ้าครามค่ะ E22 นะคะ ถ้าชอบเลือกได้เลยค่ะพร้อมส่งนะคะไม่ต้องรอค่ะ E23 นะคะสีม่วงค่ะ นะคะสวยมากนะคะ E24 สีขาวนะคะ E25 ค่ะ อันนี้จะคละนะคะ colorful เลยนะคะคละสีให้เลยค่ะชอบแบบคละเลือกมาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ E26 นะคะม่วงขาวค่ะเป็น2โทนนะคะ สีน้ำเงินค่ะเป็น สีน้ำเงินนะคะเข้มนิดนึงนะคะ E27 ค่ะทั้งหมดนะคะพร้อมส่งนะคะชุดนี้ 2.5 เซนค่ะ ถ้าพี่ๆน้องๆชอบนะคะไม่ต้องรอค่ะเลือกได้เลยค่ะ เจี๊ยบออกเดินทางให้ได้เลยนะคะไม่ต้องรอนะคะ 2.5 เซนอัดลายค่ะชอบแพ็คไหนนะคะแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะนะคะแจ้งมาได้เลยเจี๊ยบส่งให้ได้เลยไม่ต้องรอนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ